เบิ่งแหน่บักพร้าวมีแต่ลูกสวยๆ เอาไปหยังนั่น เอาไปขายหรือไปส่ง
ขาย
ขายติ โอ้ หลายอยู่เด้
นู่นเนี่ยอนามัยเจาะเลือดนั่นแหละเขาสั่ง
ติ หลายอยู่พี่น้องกองอยู่นำเลาะข้างเรือนข้างซาน อนามัยสั่งติ ผ้าแสงบ่ พ่อกับลูกซอยกันแล้วจ้า
ก็ซอย
แต่ลูกงามๆเนาะ
ก็ซอย
เนื้อพอดีพอดีหวานหวานพี่น้อง
ซอย
บ่แม่นว่าออกได้หวานอีหลีจ้ะ ผ่าแล้วก็เอาใส่กระต่าไว้ ซื้อมีดมาให้ก็บ่เอาเด้พี่ โอ้ มีดสำหรับเฉือนเนาะ เอาเอาไปเอาไปพอได้อยู่ได้กินพี่น้องพอได้ซื้อปลาทูปูเค็มกิน ตัดจั่งซี้ล่ะคุมื้อคอยทยอยพี่น้อง รถใหญ่ก็บ่มีนำเขามีแต่รถมอเตอร์ไซค์ล่ะจ้า ปานใดสิรวยก็บ่รู้ ซื้อเลขก็บ่ถูกจ้า ทำไปทำไป กิน กุ้มปากประจำวัน เอาแล้วจ้า สุดยอด